ทำไมรัฐบาลไม่เปลี่ยนประเทศที่นำเข้าล่ะครับ ทำไมไม่คิดจะหาช่องทางอื่นๆให้ชาวบ้านนะครับ แต่กลับมองชาวบ้านเป็นโจรแล้วก็มาแก้ปัญหาโดยการเอากฎหมายมาครอบวันนี้ ท่านยังมองชาวประมงเป็นโจร ถ้าท่านมองชาวประมงเป็นโจร ยังไงก็ หนีไม่พ้นข้อกฎหมายครับ เพราะทุกวันนี้เราคิดว่าเราจะแก้พรก.กว่าจะผ่านขั้นตอนแต่ละขั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยทำมาเป็นปีแล้วนะฮะยื่นไปแล้วด้วยก็ยังไม่ถึงไหนก็ยังต้องกลั่นกรองสุดท้ายกลั่นกรองแล้วผมเชื่อมันก็ยังกลับมาเป็นรูปเดิมเพราะมุมมองของท่านยังไม่เปลี่ยนถ้าวันนี้ท่านเปลี่ยนมุมมองนะครับเรือที่จอดอยู่เนี่ยครับมีอยู่820ลำที่เป็นประมงพาณิชย์ณตอนนี้ออกอยู่ 30% ไม่ต่างกับจากปัตตานีครับปัตตานีเรือเป็นพันก็ออก30ครับเศรษฐกิจล่มสลายชาวบ้านไร้งานทำในส่วนของ3จังหวัดเนี่ยไม่ใช่จะเกิดแต่เรื่องพื้นที่สีแดงระเบิดนะครับมันกลายเป็นการล้มหายตายจากของคนมีอาชีพคนที่เคยมีเงินนะครับไม่มีความรู้ก็สามารถมาเลือกปลาได้เงินแต่ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้แม้กระทั่งงานเลือกปลายังไม่มีให้ทำเลยครับเพราะอะไรก็เพราะโจทย์ที่มองผิดนะครับถ้าวันนี้เนี่ยเราตั้งโจทย์แบบนี้สุดท้ายก็ยังแก้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนมาเป็นมองว่าถ้าท่านสามารถทำให้เรือ820ลำนี้กลับมาออกทะเลได้ผลประโยชน์ที่กลับเข้ามามันจะเท่าไหร่6ปีที่ผ่านมาชาวประมงจนลงครอบครัวแตกแยกฆ่าตัวตายล้มละลายขายบ้านขายช่องถ้าวันนี้มันแก้แล้วมันเป็นจริงตามที่กรมประมงบอกคนต้องรวยขึ้นไม่ใช่จนลงเรือต้องออกทะเลได้ 100% ไม่ใช่เหลือ 30% คนในประเทศต้องลืมตาอ้าปากได้ไม่ใช่แบมือขอเงินเราชนะประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าเป็นครัวโลกใครก็วิ่งหาเราถ้าเราบริหารเป็น EU อย่างที่ทางพี่ช้างบอกเอาแค่ 5% ในส่วนของปลาไทยจริงๆนอกนั้นเป็นปลานำเข้ามาแปรรูปส่งออกแล้วทำไมเราต้องไปกลัว EU ครับทำไมรัฐบาลไม่เปลี่ยนประเทศที่นำเข้าล่ะครับทำไมไม่คิดจะหาช่องทางอื่นๆให้ชาวบ้านนะครับแต่กลับมองชาวบ้านเป็นโจรแล้วก็มาแก้ปัญหาโดยการเอากฎหมายมาครอบถ้ามุมมองยังไม่เปลี่ยนมันก็แก้ไม่ได้ผมบอกเลยท่านลงไปทุกจังหวัดที่เป็นชายทะเล22จังหวัดเขาก็จะพูดแบบนี้เพราะปัญหามันเหมือนกันหมดตั้งแต่นราธิวาสจนถึงตราดเรือจอดกันแบบนี้เนี่ยมันคือความล่มสลายของอาชีพและถ้าวันนี้ยังเป็นคันลองเหมือนเดิมนะครับเข้าสภาพอมีคนแย้งขึ้นมาก็ตกลงไปอีกกว่าจะเข้ามาแก้ตอนสร้างปัญหาท่านใช้ม.44 สร้างแต่เวลาท่านจะแก้ปัญหาท่านบอกว่าต้องเป็นตามระบบคันลองเมื่อไหร่จะแก้ได้ล่ะครับชาวประมงต้องรออีกเมื่อไหร่เพราะตอนนี้ต้องบอกว่ามันรอไม่ได้แบงค์ไม่หยุดคิดดอกเจ้าหนี้ทวงเปลี่ยนมุมมองกับชาวประมงเถอะครับแค่ท่านเปลี่ยนมุมมองชาวประมงว่าเป็นอาชีพสุจริตและเป็นอาชีพที่สร้างชาติได้ทำให้อาชีพของชาวบ้านแข็งแรงลืมตาอ้าปากมีความสุขได้แค่เปลี่ยนมุมมองแค่นี้เองครับแล้วทุกอย่างผมเชื่อมั่นว่ามันจะคลี่คลายและกลับมาสู่ในทางที่ดี